เดี๋ยวจะแกะให้ชมเป็นตัวอย่างนะคะ รุ่นยกฐานะชนะจนหลวงพ่อพัดองค์ละสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ที่เราแกะลุ้นไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีเลขโค้ดนะคะ เหรียญสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ มีหลายเนื้อนะคะในลังนะคะ พี่เก็บได้เลยนะคะ เก็บได้เลยเพราะว่าเราปล่อยให้ราคาเท่ากับราคาที่จองมาเลย เอา เอ่อ คิดแต่ค่าส่งนะคะ ถ้ารับหลายองค์ก็เดี๋ยวเราลดให้เหลือองค์ละสองร้อยนะคะ เก็บได้เลย คือทุนมาเนี่ย ทุนหนูมาองค์ละสองร้อย ทุนเรามาองค์ละสองร้อยนะคะ ก็เลยปล่อยให้ลูกค้าสองร้อยห้าสิบ เพราะว่าก็ค่าส่งพัสดุนะคะ ตามนี้นะคะ มีหลายเนื้อนะคะ อันนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคล้ายๆเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่า สวยงามเหมือนเนื้อเงินเลยอะค่ะ